จังหวัดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ชุมชนดอนแฉลบ จังหวัดนครปฐม กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้แนวความคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ชุมชนดอนแฉลบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดทำโปรแกรมการท่องเที่ยว ให้กับทุกคนได้ลองใช้ชีวิตแบบ slow life สัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยสามารถใช้เวลาได้กับที่นี่ถึง สองวัน หนึ่งคืน กุ้ง น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
น้ำมันหมดต้องเติมน้ำมัน
เราเติมมา ดีน้ำมันพกมา
My God
เหมือนได้จูงกันแหละ
และโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนบ้านโบราณนะครับผมซึ่งก็จะมีแบบยุ้งข้าวแล้วก็จะมีแบบพวกแบบโอ่งโบราณนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วโอ่งพวกเนี้ยมูลค่าสูงมากเลยนะที่สำคัญมีเกวียนด้วยนะมีเกวียน เรามาดูต้นต้นอะไรนะครับ มะม่วงหาวมะนาว โห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่
เดินทางด้วยอะไรครับวันนี้
ซาเล้ง ไปด้วยกันดิ We are on the ซาเล้ง again นะ ซาเล้งนี่ก็รอบที่สองของชีวิตนะตอนนี้ น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
น้ำมันหมดต้องเติมน้ำมัน
เราเติมมาดีน้ำมันพกมา
My God
อ่ะไปไปต่อ
ไปต่อ และนี่ก็คือวิหารเก่านะครับนี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้เลย เราจะไปไหนกันต่อนะครับ
เราจะไปกลุ่มวิสาหกิจ
กลุ่มวิสาหกิจ
อ่าคนเลี้ยงกุ้ง
อ๋อเลี้ยงกุ้งปุ๊บกลิ่น แบบกลิ่นธรรมชาติ ความรู้สึกก็แบบเหมือนแบบอยู่กลางธรรมชาติ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาบ่อกุ้งหนองอี้กอยนะครับผมนี่เองนะครับผมที่สำคัญก็คือเราจะได้หว่านกุ้งวันนี้นะครับผมซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่ที่น่าสนใจคือตรงนั้นเรือถีบอยากนั่งเรือถีบ บ้านดอนแฉลบเป็นชุมชนชาวลาวครั่งที่ทำอาชีพด้านเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะการเลี้ยงกุ้ง ซึ่งเป็นรายได้หลักของชุมชนชาวลาวคลั่ง มีการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และให้ความสำคัญของระบบเครือญาติ ดังนั้นบ้านของชาวลาวครั่งจะสร้างอยู่ใกล้ๆกับบ้านของญาติพี่น้อง ทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกมีความแน่นแฟ้น เนื่องจากมีการพบปะกันอยู่บ่อยครั้ง กิจกรรมอื่นๆที่พบเห็นได้ในชุมชนจะมีการทอผ้าแบบโบราณ การทำนาและการทำเกษตรแบบอินทรีย์ วัตถุดิบที่โดดเด่นของชุมชนมีทั้งกะปิน้ำจืดและกุ้งสดๆจากชุมชน สวัสดีครับ พบกับรายการของโจแปงซิมนะครับ ถ้าคุณมองไปทางด้านซ้ายคุณจะเห็น บ่อบัวนะครับผมแล้วคุณไปมองด้านขวาคุณก็จะเห็น บ่อบัวเช่นกันนะครับผมจบรายการครับโอเคเรามาถึงที่ที่เราจะหว่านกุ้งกันแล้วนะครับที่นี่ถึงแบบตัดสินใจเลี้ยงกุ้งอะครับผม
ตอนแรกมันก็เมื่อก่อนทำนานะ
ครับ
ทำนาแล้วก็คนเลี้ยงน้อยราคาดีและอย่างที่นี่มันเป็นที่ลุ่มไง น้ำจะท่วมทำอะไรมากก็ไม่ไม่ค่อยได้ก็เป็นบ่ออย่างเดียว
อืมนี่คือกุ้งที่เราได้มาครั้งแรกนะครับมาถึงแม้มันจะติดเอ็นนะ
น้ำ
กุ้ง มันพ่นน้ำใส่ด้วยอ่ะเดี๋ยวหวานแล้วโดดตามไปด้วยเลยลงไปหมดเลยไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นแขนขึ้นขึ้นศอกขึ้นศอกขึ้นศอก
ว้าว
เอ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ร้านอยู่
เราเปลี่ยนที่นะครับเพราะว่าเหมือนกุ้งมันตื่นแล้วเมื่อกี้ที่หว่านไปรอบแรกนะครับผมมันก็เลยไม่ได้เลย นี่คือน้องที่เราจะเอาไปทำเมนูวันนี้นะครับผมเอาไปย่างครับ โถลูก
หากมาที่นี่กิจกรรมที่จะได้ทำแน่นอนก็คือ การจับกุ้ง วิธีเรียนรู้การเลี้ยงกุ้ง และก็ทำเมนูข้าวคลุกกะปิกุ้งย่างด้วย
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับผมซึ่งเป็น กะปิกุ้งน้ำจืดนะครับผมเอออันนี้ได้ไอเดียมาจากไหนครับผม
เอากุ้งที่เราที่ว่าเราได้มาจำนวนมากเนี่ยก็มาแปรรูปเป็นกะปิกุ้งเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องปรุงอาหารพอภายหลังเนี่ยเราเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นของดีของชุมชนซึ่งรสชาตินี่คือว่าเป็นเนื้อกุ้งล้วนๆเลยเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
เราก็อยากจะให้แบบเป็นเป็นของฝากสำหรับคนที่มาเที่ยว
อืม
ครับ
และนี่ก็คือเซตอาหารของชุมชนนะครับคุณป้าครับมีอะไรบ้างครับในนี้
มีปลาแดดเดียวค่ะ แกงส้มสามดอกค่ะ
สามดอก
ค่ะ มันมีดอกแค
มี
ดอก ดอกฟักทอง ดอกมะรุม อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ๋อครับแล้วเนี่ยครับผม
ดอกสน อันนี้ข้าวคลุกกะปิค่ะ
อ๋อ
กุ้งย่าง
แล้วเนี่ยครับผม
อันนี้ขนมสอดไส้
ขนมสอดไส้แล้วน้ำอะครับ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับผมทุกคน
เมนูอาหารสำหรับที่นี่มีหลากหลายมาก มีแกงส้มสามดอก กุ้งกระบอก ข้าวคลุกกะปิกุ้งหวาน ปลาทอด และน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนกับโจแปงที่ชุมชนดอนแฉลบจังหวัดนครปฐม ใกล้กรุงเทพนิดเดียว อาหารอร่อย มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำมากมาย มาพาตัวเองออกจากความวุ่นวาย และช่วยส่งเสริมพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีด้วยกันแบบโจแปงนั่นเอง ไม่ลองมาไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีมาก
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีได้ที่ YouTube นวัตวิถีและ Facebook OTOP นวัตวิถีนะครับทริปหน้าจะไปจะไปไหนอีกติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนเย้